ทิกเกอร์เฉลยให้เอง หนุ่มฝรั่งคนนี้ใช่แฟนใหม่แม่นิโคลมั้ย ชัดเจนใช่แฟนใหม่แม่มั้ย ก่อนหน้านี้นิโคล เทริโอได้ออกมาโพสต์ภาพคู่หนุ่มฝรั่งคนหนึ่ง พร้อมเขียนแคปชั่นว่า รูปที่ฉันชอบ ของเรา งานนี้สร้างความฮือฮาสุดๆ แถมหลายคนยังจับตาว่าเอ๊ะ ใช่แฟนใหม่หรือเปล่านะ ล่าสุดน้องทิกเกอร์ อชิระลูกชายแม่นิโคลได้ออกมาบอกว่า รูปนั้นเป็นแฟนของครูสอนร้องเพลง แม่ก็ไปเซลฟี่กับเขา แค่นั้นไม่มีอะไร เป็นเพื่อนกัน วันที่เป็นข่าวเราก็อยู่ด้วยกัน ขำแทบตาย ผมก็สนิทกับมาร์ค เขาก็น่ารัก มาแฮงเอาท์ด้วยกันบ่อย แม่ก็ไม่คิดอะไร แค่เซลฟี่แล้วก็โพสต์ลง ไม่ติดถ้าแม่จะมีใครสักคน ทุกคนมีเส้นทางความรักเป็นของตัวเอง มันคือการโตขึ้น ผมเชื่อใจแม่ ถ้าเขาเลือกคบกับใครก็แสดงว่าเขาเลือกดีแล้ว แม่เนื้อหอมไหม ก็ไม่รู้ต้องถามแม่เอง หลักๆแล้วเราคุยเรื่องไร้สาระ เรื่องหมา แมว